ว่าแล้ว
โอ้จุดเลย บักใหญ่เนาะ ว่าเขามันเขาลายตรงนี้ มันมองย้อนตัวอบเครื่องพอดีเลย
ว่าแล้วตัว
ตัวที่สองไงเนี่ยเดี๋ยวสองตัวแล้ว
กล้องนี้มันเข้าตลอดเลย
โอ้สูตรไอ้สูตรไอ้ขี้ไก่ไหม พวกเขาดีครับสุดยอดเลยไหม
สูตรขี้ไต
ขี้ไก่ไหมห้ามใส่ขี้ไก่ขี้มันก็บอกเลย
ไป กล้องหนังกันไร
เดี๋ยวไปกินกองนะ ต่อไป
เขาอยากเห็นอ๋อลองยิง
ห่วยไปเลยก็ได้เลยบ่าวหย๋องงานนี่
อ๋อยังบ่ตาย
รอบ กองเดียวเอง
เดี๋ยวลองยิง
ขี่เก้าขี่เก้าอันนี้เอามาไอ้สูต
สูตรไหม
บ่าวหย๋องนี่ยังนี่
เขาเอิ้นหัวเชื้อ
หัวเสือหัวเสือ
หัวเชื้อจากต้นไม้
อ๋อบอกพี่น้องเนี่ย
จะบอกนะ
บอกเลย
นี่ คือ
อ๋อไอ้ต้น
ขี้ไต่
ขี้ไต่ต้นยางนาครับผม
ทางจังหวัดอื่นเขาเอิ้นจะได้
ต้นยางนาเนาะ
แม่น
ขี่ยางนาครับพี่น้องไอ้ของบ่าวหย๋องครับผม หอมครับอู้
กินมัน
หอมปะ
หอมบ่
เอามาใส่ขี้เก่าเบาเฮงเนาะ
มันใส่ขี้เก่า
รุ่นเขามันเหลือมันขึ้น
เขาคือเอิ้นขี้
อุ้ยหอมแห้งครับพี่น้อง เอาผสมเลย
เขาคือเอิ้นขี้
เดี๋ยว จักบ่หูกันมันหอมจนเขาคือเอิ้นขี้บ่าวหย๋อง บ่าวหย๋องเขาเหลือมีมุกแล้วครับบ่าวหย๋องห้าว
ใส่ลำอ่อน
ใส่อันลำอ่อนเพิ่มบ่
อันนี้มันเลี้ยงหนูคือมัน
มาเลี้ยงหนูให้มันอ้วน
ก็มากำจัดหนูมาเลี้ยงหนู
มาเลี้ยงให้มันอ้วนละบ่าวหย๋องเอ้ยอ้าวใส่ลง
ผสม
อันนี้ส่วนผสมบ่าวหย๋องมีหยังนี่ มีเขา
มีเขา
มีเขาเปลือกมี ลำอ่อน กับมีขี้ไอ้หยังเกาะ อันนี้อีกสูตรหนึ่งครับผมแต่อีกสูตรหนึ่งของบ่าวหย๋องนี่ เป็นสูตรลับเฉพาะครับผมต้องมาอีกรอบต่อไป แต่ว่าสูตรนี้เพิ่นเอามาใส่กับของบ่าวเฮงครับผม เพราะว่าเขา
ล้างก่อนเด้ก่อนก้น
เพราะว่าเขามันเลื่อนบ่าวหย๋อง เขาของบ่าวเฮงของคืนเนาะ อุ้ยหอมแท้เนาะหอมเนาะ
เอาวะ
หอมแห้ง
เอาดินปลาซิวมาหน่อยจักปะหน่อย
ใส่ดินปลาซิวนะครับผมบ่าวหย๋องสูตรนี้ มันสิมีกินครับหนูมันสอบไปกินแปลงแปลงพวกคิ้วๆหอมๆครับ
กินแปลกๆมัน โอ้แหละเห็นกินเน่าๆอยู่ตลาดมันแลนหลายเนาะ
ครับผมบ่าวหยองเพิ่นก็เคยไปใส่เคยได้ยิงเนาะปีที่แล้วได้บ่ไปยิง
หนูอยู่ตลาด โอ้ปีที่แล้วผมใส่บ่วงดักเอาเลย
แล้วก็เลยบอกอ๋อ แต่ปีนี้อยากเปิด
นี่
เผยสูตรบ่
เปิดเผยสูตร
โอเค ครับผมของบ่าวหยองกับบ่ยากครับผมมีข้าว
คิดค้นขึ้นเลย
หอมมะลิแล้วก็ ห้ามอ่อน
หอมมะลิแล้วบ่เอาเขายังก็ได้เขามัน
ข้าวไม่น้อยมันบ่ค่อยเข้าตัวกับข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิมันเข้าดี
หอมมะลิสุรินทร์นะ
อันนี้ มีแกบน้ำครับมีแกบน้ำครับผมโอเคโอเค
ราคาจะ เกลียเนาะมันแพะ
แล้วก็สูตรเพิ่นเอาอันนี้มาใส่พิเศษอะไรเป็นขี้เกียจฝาหนึ่งครับผม
ให้มันเหม็นเหม็นน้อย
ขี้เกียจฝาหนึ่งแล้วก็ต้นยังขี้ต้นยางครับผม
มีเหล้าขาวใส่คือ
ต้นยางเพิ่นเอามาใส่เหล้าขาวบ่ต้องใส่
เดี๋ยวมันเมา
เดี๋ยวหนูสิเมา มันสิผสมศักดิ์ศรี
จักกล้องนี่ ฮะ
เอายิ่งบ่ต้องหลายดอกมื้อนี้
เนาะเอา
ใส่ห้อยเก่ามันโอเคโอเคเอาสำนี้เอาพอ
พอเดี๋ยวมันบ่หอม ผมใส่ทีละน้อยนะกล้องซ้ำนี่นะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันอิ่มเดี๋ยวมันโตใหญ่
ไปพอแล้ววะไป
พอแล้ว
ฮัลโหลครับ ไอ้อยู่ไสนี่เลิกงานแล้วบ่ โอ้ยบ่าวหยองนี่มาเขาหนูห้อยเก่าแล้วได้นี่ ครับครับครับ โอ้เคลียร์งานอยู่บ่โอ้บ่าวเฮงคือมันแท้ ไอ้ มาห้อยเก่ามาห้อยเก่า กำลังสิออกยิงได้ตัวหนึงแล้ว เหลือตัวที่สองแล้วโอเคโอเคเด้อ ครับผมครับครับครับฝ่าวแน่หนูหลายแห่ง ครับครับครับ เป็นอะไรบ่าวเฮงคือบ่ ฮะ อุ้ยยังออกเวทมาคือเดียวนะ
เออเอียบเลยว่ะ
อุ้ยออกเวทมาคือเดียวก็เด็ดตัวใหญ่เลย
โอ้คนมาเนาะ
โอ้โหลิ้นการคักเจ้าเลย ข่อยย่างหมูด้นข่อยได้หนูตาบอดตัวเดียว
นะ
โอ้
มันเล่นตำกออ้อยที่ตานบอดยังได้
จักแล้ว โอ้มันคักเบาเฮงเฮานี่
เนี่ยมันก็กองไงกองแหลกเลย
พุ่ม2 ทุ่มกว่าเลย
เออ2 ทุ่ม
โอ้
3 ทุ่มแล้วก็เวียนเนาะก็2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
2-3 ทุ่มพอดีเนาะ มันเอาถอนขน
คนตัวเนี่ย
ถอนขนปิ่งกินโหลด
โอ้
บ่าวหยองเอายังไปใส่อีกพุ่น
บ่
สูตรบ่าวหยองมาไปใส่ทั้งโขกอีก อันนี้โอ้ไข่ยังอีกหน่อยเนาะไข่ให้เบิ่ง ไข่ยังนี่
เนี่ย
อิงทยุทธบริหารปัตตานีโอ้ยคนไหนไปอยู่ลายไข่เนี่ย
เอาละ
ตัวผู้ปะ
เดี๋ยวมังกรมันมีหำบ่
นี่วะ
โอ้ตัวเมีย
ตัวแม่บ่
ตัวผู้ที่เคยหำเด้
ไม่เคยทำบ่
เออ
คิวเด้ คิวเด้
ดมก่อน
เบื่อละ <laughs> เบาเองเอ้ยเหนียวใส่ผู้ดังเลยเนาะ
ตัวเมีย หนูกำลังเป็นสาวนี่
คือมันอยู่
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด ใช่บ่าวเฮงคือบ่รอบนี้ รอบนี้คือบ่ มันใส่แตกหรอวะ
โอ้ยิงหัวเนาะฝีมือเนาะคนมีฝีมือ
โอ้ย
คนหมาน
มีแต่รุ่นนี้ไงเลยตอนนี้
พอสองตัว
พอสอง
ตัวนี้ตัวเดียว โอ้สูตร
ตัวใหญ่บ่
ฮะรุ่นนี้วะ
บ่สูตรนี้เด็ดแฮงเนาะ
โอ้เด็ดจังว่าสูตรไอ้ว่าไอ้ขี้ไต่ไหมขี้กระบองไต่ล่น
เออขี้ไต่
ล่นมักใส่ โคดีเขาสุ
สุดยอดสุดยอดบ่าวหยองเอานี่ไปเติมอีก
เนาะ
ไอ้ขี้ยังก็ต้นย่าง
เสียย่างวะ
เออขี้ย่าง
โอ้ย ส่วนก็ดีกันได้
เออขี้นี่ก็หอมเหมือนกันเนาะเออมาตรฐาน
สุดๆกัน
ว่าแต่ยิงใส่แตกว่ะ
โอ้นี่คนมีฝีมือนี่ต้องหัวแต่เนาะหนู
เออเอาไปปิ้งกินให้หมด
เออ
แผนกถอนขนเฮาได้มาสามตัวแล้วครับ ปิ้งกินอย่างเดียวครับ ตัวใหญ่เติบด้วยเนาะ พ่อหนูตัวนั้น บ่ว่าเฮ็ดแนวเนี่ยบ่ บ่าวเฮง บ่ว่าเฮ็ดแนวเนี่ยบ่ รู้ไหม
มันได้หลายอยู่
บ่
เห็นมันกินกัดใบอ้อยกูเห่าขากแล่นตำใบอ้อยอยู่
โอ้ย ไอ้สูตรมาเขานี่สูตร 0,000 บ่นี่ สูตรดับแนวกันบ่
กะสูตรดับแนวตัวน้อยเฮามายิง ยิงไอ้ตัวใหญ่
โอ้ บ่าวหยองได้จักโต ย่างกันขาลอยบ่
ขา ได้ประมาณ 10 โล
ได้ 10 โล
ย่างประมาณ 10 โล
โอ้ บ่าวหยองเลย
มันหนูได้ 10 โล โลเอา
ครับ มื้อนี้บ่าวหยองสิมาจัดการ <coughs> ปิ้งหนูให้กิน
ปิ้งกล้วยกัน
<coughs> เอามาอุ่นท้องท้องเลย <coughs> เออ หนาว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  เออ จักหน่อยถ้ามากินปิ้งหนูด้วยกันเด้อครับ พี่น้องบ้านเฮาเอ้ย อากาศหนาวๆ นี่ กินฮ้อนๆ จักหน่อยหนึ่ง
ก็เลยว่างเขาอีก ว่าง
โอ้ย ฟังยังหลายเลยครับ นี่ขี้เก่าซื้อได้ยังเขาให้หลายปานนี้เนาะ
ก่อนหนูก่อน
จอพอนะ ฮะ
กล้วยปิ้ง
ก็ว่ากล้วยดิบนี่
กล้วยดิบคือใหม่
ก็บ่เผาก็สิสุกกว่านี่ ก็เป็นกล้วยสุก แล้ว
อ่ะ กล้วยดิบ ไปเอากล้วยมาจากไสนี่
โอ้
โอ้ อยู่ทางปุ่นได้หม่องป่าไผ่มันนะ
ถือกล้วยมันส้น
บ่
ขาด
อยู่สวนไอ้กล้วยหอมของสวนบ่าวหนองนะ
แม่น สวนเกษตรพอเพียงบ่
พอเพียงของมัน
ว่าสิไปลักหน่อไผ่ก็บ่มีไผ่ลัก
โอ้ อากาศหนาวๆ อากาศหนาวๆ สิกินกล้วยฮ้อนๆ เนาะ ปิ้งหนูฮ้อนๆ โอ้ย คักเลย
ไอ้หนูเอามาล่นมือ ปัดไปเลย
ปัดน้ำให้บ่าวเฮงล่นมือ
ล่นซอยตัวนี้มันเลยตัวเดียว
เออ มันล่นนะเฮ็ดปอกกิน มันเริ่มหิวแล้ว
ไอ้หนูจักโตมื้อนี้เฮา
โอ้ยโอ้ย
สี่ห้าโตได้เนาะ หนูขนาดขี้เก่าแล้วนี่
เขาเอิ้นขี้เก่า
ยิงหนูขี้เก่า หมานจริงๆ
มันเขาเอิ้นฮอยเก่าบ่
ฮอยเก่าบ่าวหยอง บ่าวหยองย่างจนขาหลาบ ก็บ่ได้หนูมาพอโต
ไม่มาแต่กล้วย ต้องยิงหนูได้กล้วยมา
ยิงหนูได้กล้วยบ่าวหยอง
บ่าวหยอง บ่าวหยอง ดีแล้ว กินแล้ว
หิวเนาะ หาแนวกินก่อน อยู่ไปสิเด้อ
เดี๋ยวหล่นคนก่อน
ตัวใหญ่คักเนาะ หนูตัวนี้
โอ้ หวานเนาะ
ให้ปืนข่อยนี่ ปืนข่อยไปตะน้อง บ่น้อง
ใช่ครับ
ให้ปืนข่อยบ่เนี่ย
ไอ้เบิ่ง เห็นอยู่ว่า
ไม่สิล่ะ
อ๋อ
โอ้ สามกระบอกแล้วตัวนี้ ปืนมันมัน ปืนบ่าวเฮงครับ ปืนนายพรานครับผม
มื้อนี้
บ่หน่อยมัน
ช่วงนี้มื้อใดบ่ได้ออกท่งนอนบ่หลับครับว่าซั่น ต้องออกมาลุยท่ง
บ่าวนอนท่ง นอนกับบ่าวหยองแล้วบัดนี้
บ่ให้นอนนำเด้อ
บ่าวหยองบ่ย้านเสียโตบ่
บ่ บ่ บ่
โอ้ บ่าวน้อย เจ้าคือได้ควันโดนใหญ่แท้
เอาไหม
คืออยู่
แก้หนาว แก้หนาว
เป็นเงามาเป็นโต
ยังบ่หยอง ยังบ่เห็น คนมันออก สิน้อยก่อน
โอ้ บ่าวเฮงนี่
คือเอาเก็บมาไว้นี่
หนีบ่หม่อมมาหมา มันยังดูกันหนีบ่หม่อมบ่หม่อมไปเนาะ
ของมักเนาะ
อีคือ อีคือ
ตอนแรกว่าสิเอามาต้มเลย มันบ่มีแนวต้ม
อีคือ อีคือ อีไตบ่
แล้วจีทั้งห่อเลยวะ
ฮะ
จีทั้งห่อเลยวะ
ไอ้
นี่วะ เอามาม่าจีทั้งห่อเลยวะ
โอ้ย โอ้ ตาย คือเฮ็ดไปซั่น
ของมัก หาอยู่เบิ่ง
มือแหม
ยัง สมมุติลูกคนหนูเมื่อกี้เนาะ
โอ้ กินแต่คนหนูหั่นละ
กินผู้เดียวหั่นนะ
โอ้ ละครับ มาละ
บ่าวหยอง ให้บ่าวหยองกินนำแน่
กระดาน
โอ้ บ่าวเฮงมีแนวใส่มาม่าแล้ว
เออ เฮ็ดกระดานแห้ง เทลงกระโปงนั่น เคาะกระโปงนั่น
คืออยู่ตัวนี้
เอาละครับ
มื้อบ่แม่นสิกันดารกว่าเก่าบ่ เอาใส่กระโปง
หัวเถอะครับ
โอ้ พ่อครัวเฮา สุดยอดครับ หนูบักอย่างมันๆ เลยตัวนี้ ปิ้งหนู ไอ้บ่าวหยองไปเอาไอ้ผักมานำเด้อ ผักเอากระหม้อมานำ เทิงเถียง นั่นแหละ ขากลับไหม ครับ
คือเก่าล่ะครับ เลยมื้อนี้มาหาหนูครับผม กับทีมงานเก่าครับผม กับมีนะครับ ครับ ครับ ไทยเมืองเก่า พันศักดิ์ เจ้าเก่า ทักทายแฟนๆ นะครับ สวัสดีครับ มาหาหนูได้บ่นี่ มาหาหนู ครับ หาหนู ที่ว่ากินปลาไปแล้ว กินปลากินไปแล้ว
โอ้ ได้ตัวครับบ่าวใน โอ้
ตัวเดียว
โอ้ โอ้ หมานตัวนี้ พี่หนู
ว่าสิยิงอีกตัวหนึ่ง ลืมใส่ลูก
โอ้ย ลืมใส่ลูก ใส่แล้ว โอ้ หมานได้สามตัวตีสั้นมื้อนี้ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว
จักหน่อย
เจ็ดตัว อีกจักหน่อยครับ หนูกำลังเข้าครับ อุ้ย แผนกส่องไฟ โอ้ย
มาถ่ายกัน อุ้ย อะไร โอ้
เออ แผนกส่องไฟ แผนกใส่ไฟ แผนกใส่ไฟได้มันแผนกส่องไฟ
โอ้ย จะมาถ่ายกัน โอ้ อะไร
ใส่ลูก
ออก
โอ้ แหมแล้ว แหมแล้ว โอ้ บ่าวเฮงขึ้น โอ้โถ บ่าวเฮงเฮา ใส่ถุงปุ๋ยคลุม คักดีๆ คือสิหนาวแฮงเนาะ โอ้ คัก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  คักเติบหนึ่งอยู่ครับ โอ้ หนาวเด้บ่าวหยองเอ้ย หนาวแฮง เป็นตาติดบ่ละไฟนั่น
หมอกมันลงมันเปียก
บ่ โอ้ เขาได้หนูกันหมดทุกคนเนี่ย บ่าวหยองได้จักโตเหรอ
โอ้ ได้เป็น 10 โลแล้ว
โอ้ หนูตาเปียกตัวหนึ่งกันนะ <laughs> บ่าวหยอง
คนหมานเนาะ
โอ้ย หนาวแฮง
มันเย็น
อากาศเย็นเจี๊ยบเลย หมอกลง จ่วยๆ เลยพี่น้องเอ้ย เย็นหำเลยครับ
มันฮ้อนบ่
ถ้าบ่าวหยองดังไฟบ่ลุกนี่หำหมดแท้
คือ มันเปียกเลยนะ
เปียกอยู่นะ เปียกหมอก
เปียกหมอก
เดี๋ยวตัวนี้โต โอ้ เห็นบ่ เห็นบ่ เห็นหมด สามตัวพระเอวหมดเลย
โอ้ โอ้ บ่าวเฮง ไอ้รอบนี้ได้จักโต
เดี๋ยวเนาะ เดี๋ยวนะ
เบ้ย
แล้วตัวใหญ่ ตัวใหญ่จะเอารอบดึกๆ วันตี 2 ตี 3
โอ้ บ่าวเฮงสุดยอด
มัน
สุดยอด สุดยอด เอา ทับทายยิงหนูเบิ่ง
เอ๊ะ ต้องยิงอยู่บนหัว ทำทายอย่าง
บ่ โอ้โห ยิงเอาอีหลีเลยเนาะ บ่าวเฮงเฮา สุดยอด โอ้ บ่าวเฮงนอน เจ้าครับ บ่ตื่นมายังให้เขาเลย โอ้ คือสิหนาวแฮง โอ้โห บ่าวเฮงเฮา คือสิหนาวแฮง คือสิหนาวแฮง คัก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 เพิ่น